วันนี้น้องไอรีนจะมารีวิวอะไรคะ
รีวิว
กระบองลมใช่ไหมไหนโชว์ได้ชูดิคนละสองอันเหรอลูก อือหือ
พูดสิ
อ๋อหลุดอ้อยออกมาแล้วอ่ะ พี่จ๊อบลองสอนน้องเล่นนี่มันต้องทำยาวๆก่อนเปล่าลูก
ใช่ แกะตอนนี้เราแกะกันเลย
ไอรีน
นะเอาของไอรีนเป็นรูปอะไรบ้างลูก
เป็นลูก
ไอรีนทำอย่างนี้
อ่า
ทุบทุบลงไป
มันจะมีอะไร ทุบทีเดียวพอ อุ้ยเสียงน้องจ๊อบดังฟูดเลยอ่ะ
ทุบให้
ทำมือแบนๆเลยลูก โอ้รอก่อนนะรอก่อนมันมีลมพองขึ้นมาเหรอลูก โอ้
แต่มันคือลูกโป่ง
มันเย็นมากเลยอะพ่อ
ใช่มันเย็นมากไหมลูกเย็นไหมลูก
อย่าเพิ่งไปก่อน แล้ว
อีกอันหนึ่งเอาออกมาเลยอีกอันหนึ่งเอาออกมาเลย
การเรื่องไอรีน
อีกอันหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวทุบทุบตุ่มมันมีตุ่มข้างในใช่ไหมเลย
เองไอรีนตาตานี้ไอรีนทุบเอง อืมทุบอย่างนี้
เอาให้มันพองให้เสร็จเดี๋ยวเรามาโชว์กัน ทุบแตกอย่างเรียนข้างในอ่ะ
มันแตกแล้ว
กำลังพองอยู่ใช่ไหม
ยังไม่พอง
เย็นไหมมันเย็นไหมลูก มันดังฟีดเลยอ่ะ มันเป็นอะไรนะไนโตรเจนข้างในนะใช่ไหมลูก
มันขึ้นแล้ว
อันสีแดงของไอรีนพองยังลูก
ตรงนี้ยังไม่พองเลย
อืม
ตรงนี้มันกำลัง เย็นจังเลยพ่อ
อ๋อเย็นจังเลยลูก
อะไรทำอย่างนี้ด้วยดิทางนี้มันไม่ได้ลมเลยเนี่ย ทางนี้มันได้ลมด้วย ได้แล้ว
เจ้ามาโชว์นั้นนี่พองเต่งเต่งยัง โอ้เป็นกระบองลมได้ยัง
เฮ้ยพ่อแสงมันมีอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อมันมีไนโตรเจนอยู่ข้างในลูกเวลาเราทุบ ทุบมันจะเป็นเม็ดๆอยู่ข้างในเราทุบปุ๊บปุ๊บ มันก็จะพองออกมาจ๊อบอย่าลุกมาอย่าลุกมานั่งลงลูก
พ่อแสงแล้วหนูอยากแกะ
เอาไม่ได้มันมันเป็นกระบองลมลูกแกะมันก็รั่วสิคะ
แกะไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นกระบองลมลูกรอแล้ว รอมันทำปฏิกิริยาอยู่ มันเป็นกระบองกระบองที่ ที่ยักษ์มันถือ
คือตีคน
มันดังอันนั้นยังดังอยู่ไหมลูกของจ๊อบอะ ของจ๊อบพองแล้วเห็นไหม เรียนพองยังเต่งยังเต่งตึงยัง
เอาหนูก็ ก็ดังแล้วอยู่
มันแตกยังนะลูกอันนั้นนะ ไม่ใช่ของไอรีนกำลังพองอยู่ใช่ไหม
โอ้เสียง
เสียงดังเหมือนเหมือนสูบลมเลยใช่ไหมลูก
เฮ้ยมันกำลัง
เดี๋ยวรอให้มันเต่งก่อนไอรีนนั่งลงลูกรอมันนั่งนั่งลงเดี๋ยวมันเต่งสองอันเดี๋ยวถือโชว์ให้ดูให้เพื่อนๆดูหน่อย ว่ามันเต่งแล้วจะเป็นยังไง ดังฟีดได้เหรอลูก
ใช่
ของจ๊อบเต่งสองอันยัง
เนี่ยของของหนูแบบฝนตกอ่ะ
ไม่เอาเสียงแบบฝนตกเลยเหรอลูกดังฟีดเลย
อันนี้ไม่แต่งเลยอ่ะต้องจับหน่อยป่ะเนี่ย
เสียงดังมีเสียงดังฟีดไหมลูก อ๋อกำลังมากำลังเต่งอยู่
มันแต่งช้ามาก
เฮ้ยพวกเสียงหนูหนูได้ยินเสียงมันด้วย
อ๋อมีข้างในเหรอลูกมีข้างในดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กใช่ไหมลูกเออมันจะดังอย่างนั้นเหรอลูก
ของหนูเสียงน้ำไหลแล้วพ่อ
ดังอะไรอ่ะดังยังไงลูก เสียงน้ำไหลแล้วลูก
พ่อลองฟังไหม อ่ะพ่อ
เนี่ยของของหนูแบบฝนตก
จ้ะแบบฝนตกเลยเหรอของไอรีนอ่ะไอรีนไปนั่งที่เดิมลูก
มานั่งมาเดี๋ยวพี่เอาให้
อ๋อใช่หรอกมันดังทำปฏิกิริยาอยู่ดัง
เนี่ยเฮ้ยมันมาเสียงอันนี้เหมือนกันเลย
ฟี ด จ้ะนั่งลงลูกเดี๋ยวรอมันเต่งแล้วก็โชว์เดี๋ยวถอยหลังไปเดี๋ยว นั่งที่เดิมจ๊อบถอยหลังไปตรงโน้นนั่งที่เดิม
ฝนตกเลย
เสียงฝนตกเต่งยังลูกเรียนเต่งยัง อันสีแดงเต่งยังลูกใกล้จะเต่งยัง
แต่งแล้ว
แต่งที่สุดเลยนะ
อ่า โอ้เป็นกระบองลมนะลูก
จะแตกได้ป่ะพ่อ
ไม่แตกลูกมันจะเต่งพอดีของมัน
พ่อเสมพ่อ
ข้างในมีลมใช่ไหมพ่อ
พ่อพ่อ
ใช่มันทำปฏิกิริยา
เฮ้ยรู้ไหมตื่นเช้าตื่นเช้ามาทำยังไงเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร
ข้างใน อ๋อใช่ลูกเช้ามันจะเต่งอยู่ไหมเนาะ แต่วันเนี้ยมันจะจาก จากแบน
ตก
จากมันแบนๆแล้วมันเต่งขึ้นมาได้ว่าไม่ไม่มีเสียงฝนตกแล้วแต่พอมันเต่งเต็มที่มันก็จะหยุดลูก
ของหนูมีฝนตก
ยังยัง
เฮ้ยเฮ้ยฝนตกเหมือนกันว่ะ
อืม อืม อาเลนเต่งยังไหนโชว์เพื่อนสองอันสิลูก
เฮ้ยอันเฮ้ยอันเอง
เต่งยัง
โอ้ยอันนี้จะเย็น
ยัง
เย็นไหมลูกมันเย็นเหรอลูกโอ้เย็นมากเลย
เย็นนะ
อืมมันจะเป็นเย็นเย็นด้วยเย็นมือจะเย็นตรงนั้นใช่ไหมมันทำปฏิกิริยาใช่ไหมลูก
เฮ้ย ของหนูเริ่มหาละ
ใช่เดี๋ยวมันก็จะเต่งเต็มที่มันก็จะหยุดลูก มันจะแข็ง เป็นกระบองลมลูก
ยังเสียงฝนอยู่อันนี้
อืมยังเสียงฝนอยู่
ของหนูก็ยังเสียงฝนอยู่
อืม
แต่เรา
อ่ะอ่ะโชว์ได้ลูก
สู้กันในลิ้น
เดี๋ยวมาสู้กันได้ลูกโอ้
เฮ้ยรอรอรอให้มันหายฝนตกก่อน
อ๋อมันเต่งแล้วลูกโอเควันนี้เรารีวิวกระบองลมไหนโชว์เพื่อนๆสิวันนี้เราทำสำเร็จไหม
ทำสำเร็จ
สำเร็จ
เพื่อน
อ่ะ
เพื่อนเพื่อนลาก่อนนะคะ
ลาก่อนนะครับบาย
ยังดี
บายบายเพื่อนๆก่อนเร็วบายบา ย